สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ป้ามาลีจะพาเข้าสวนนะคะเนาะ มื้อนี้จะมาทำสาวใบกะเพรานะคะ มาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อว่าเฮาจะเฮ็ดแบบใดนะคะ สำหรับต้นกะเพราที่มันแตกดอกออกมาเยอะๆ แบบนี้นะคะ มันจะเฮ็ดให้แก่เนาะค่ะเนาะ เราจะต้องตัดแต่งทำพุ่ม ตัดออกนะคะ ตัดใบ ตัดดอกก็ออกเลย ดอกๆ คือตัดออก แต่งทรงพุ่ม แล้วเขาก็จะแตกดอก แตกยอดออกมาใหม่นะคะ หอมๆ แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวป้ามาลีจะตัดไปเรื่อยๆ นะคะ
กะเพรานะคะ มีสรรพคุณที่ต้องรู้ กะเพราเป็นผักสมุนไพรคู่บ้าน ทำอาหารอร่อยได้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์อันที่หนึ่งก็คือ ใบกะเพรามีสรรพคุณช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันไข้หวัดนะคะ ประโยชน์ข้อนี้ถือว่าเหมาะสำหรับการทานกะเพราในช่วงนี้นะคะ ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเป็นอย่างมากเลยนะคะ อันที่สองก็คือใบกะเพรามีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยใช้ใบและยอดสดมาต้มและดื่มนะคะ เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ข้อที่สามก็คือใบกะเพราสรรพคุณช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร แก้จุกเสียดแน่นท้องได้นั่นเองค่ะ อันที่สี่นะคะ ใบกะเพราช่วยลดระดับไขมันในร่างกาย ลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวานค่ะ กะเพราที่แสนอร่อยแบบนี้ ยังช่วยลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดได้ดีเป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับผู้ที่มีแนวโน้ม หรือมีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวาน ก็สามารถทานกะเพราเป็นทางเลือกหนึ่งในการลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ใบกะเพราช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ เนื่องจากกะเพรามีกลิ่นหอมที่ออกฉุนค่อนข้างแรง และกลิ่นจะติดทนนาน พ่อครัวแม่ครัวทั้งหลาย จึงเลือกใช้ใบกะเพราในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆ นั่นเองจ้า อันสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 หรืออื่นๆ นะคะ ใบกะเพราช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคจ้า นอกจากนี้ยังช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคได้อีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่า กะเพราเราควรจะปลูกไว้ติดสวนติดบ้านนะคะ ประโยชน์มากมีหลาก
เรียบร้อย